สวัสดีสถาปนิก ผู้ที่ชอบศึกษาพระสมเด็จ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็มีพระสมเด็จพาเพื่อนๆ ผู้ที่ชอบศึกษาเพื่อเก็บสะสมมาชมไปนำกัน พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จเก๊เหมือน จั่งใดจั่งว่าเก๊เหมือน ว่าปกติแล้วพระสมเด็จจะบ่แตกร่อนง่ายปานนี้ แต่แตกก็แตก แตกบ่คือ แตกบ่เป็นมิติเขาเอิ้น คือสิเฮ็ดให้คือ เฮ็ดให้เหมือน แต่ว่าผิวพรรณวรรณะนี่ก็ถือว่าใกล้เคียง สีสัน มวลสารทุกชนิด เฮ็ดได้คล้ายคลึง แต่ว่าบ่เหมือน ความแตกร้าวสิแตกต่างกันกับพระสมเด็จจริงๆ พระสมเด็จจริงๆ แตกจะมีมิติในการแตก แล้วก็ความแข็งแกร่งนี่จะเป็นหนึ่ง ถึงจะเป็นพระสร้างมาเป็น 100 กว่าปี พระสมเด็จ 150 ถึง 170 ปี หรืออาจจะมีเก่ากว่าหั้น นี่อาจารย์ก็ว่าแม่นองค์จริง แต่ว่าเอามาเบิ่งแล้ว จริงๆ แล้วถ้าสร้างยุคเก่าๆ จะแข็งแรงแข็งแกร่ง แต่ว่าความเหมือนนี่ ซูนซื่อๆ ก็ขูออกแล้ว บ่แม่น รุ่นเก่ารุ่นแรกอะ ดินสอพองสร้างก็บ่ขูก่อนง่ายปานนี้ดอก อันนี้คือที่ผ่านความร้อนจัด อบเพื่อให้องค์พระนี่ดูเหมือนเก่านะ แต่ว่าอุณหภูมิอาจจะปรับบ่ได้ เหลียวเบิ่งองค์พระแล้ว อาจจะร้อนเกินทำให้พระแตก ก็เลยพาเพื่อนๆ เฮามาส่องเบิ่ง จะมีหลายแบบ ให้เพื่อนๆ เฮาพิจารณาศึกษา ก่อนที่สิเก็บสะสม นี่ขนาดครูบาอาจารย์เฮาก็เก็บไว้ดี ใส่กรอบไว้อย่างดีนะ เรามาส่องเบิ่งว่ามวลสารจะคือสมเด็จจริงๆ เฮาส่ำใดนะ <coughs> ถึงจะเฮ็ดให้เหมือนปานใดก็บ่เหมือนของจริง เพราะว่าสมเด็จของจริงมันเบิ่งง่าย ก็เลยเห็นเป็นแตกแบบพิเศษจักหน่อย ก็เลยมาให้เพื่อนๆ เฮาได้ชมไปพร้อมๆ กัน เบิ่งมันแตก มวลสารบ่มีหยังหรอก ของจะเฮ็ดให้เหมือนจริงก็คือจะเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าการมีมิติขององค์พระสมเด็จจริงๆ มันจะดูสวยงาม ดูแข็งแกร่ง อันนี้ซูนแฮงบ่ได้ แตกนี่ เตรียมแตกตั้งแต่บ่ทันได้ซูนนะ ก็เฮาก็ศึกษาไปพร้อมๆ กัน เทิงองค์จริง องค์บ่จริง เฮาก็พิจารณาไปพร้อมๆ กันนี่ล่ะ แต่เพื่อนๆ ผู้ใดว่าองค์นี้จริงก็ขอคำแนะนำชี้แจงมาแหน่ว่า แบบนี้มีอยู่บ่ สีสันดูเหมือนจริงมากๆ เลย มวลสารครบ เนื้อนึกนุ่มพุ้นเด้ นี่ก็พาเพื่อนๆ เฮามาศึกษาสมเด็จปลอม ศึกษาก่อนเก็บสะสม สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ เฮามาศึกษาสมเด็จปลอม ปลอมเหมือน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามคลิปต่อไป ศึกษาไปพร้อมๆ กัน เพื่อเก็บสะสม